สวัสดีครับพี่น้องปองกงพี่น้องปองไป มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกสายฮา คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้มาซอยจุนะครับ มีนคอนวอยเล็ก อันนี้คอนวอยเล็กครับ แต่อดีตว่า
อดีต อดีต
ปัจจุบันถ้ารอลุ้นเด้อครับ ว่าคอนวอยเล็กนี่ลาวสิไปเวทีใดนั่น
โอ้ วงใด
จั่งรอลุ้นนะครับพี่น้องนี่ โอ้ย พี่น้องก็สิคงสิฮู้จักว่าคอนวอยเล็กนี่ลาวอยู่กับนะครับ วงเก่านะครับ เพชรลำเพลิน จั่งมารอลุ้นว่าฤดูกาลหน้าลาวสิไปศิลป์นำบ่ <laughs> แถวๆ หนองบัวลำภูนะครับพี่น้อง คลิปนี้บรรยากาศดีนะครับพี่น้องครับ อยู่ในบ้านพัก นี่ แดดลมลมตกนะครับ นี่ โอ้ ออกจากเพชรลำเพลินจักปีก่อนฮึ
มันเป็นสิขวบแล้วบ่
โอ้ ขวบปี เออ แม่นแม่นแม่น สิขวบปีแล้ว
ออกตอนปิดวง
โอ้ย ออกตอนปิดวงนะครับ
ตอนนี้ก็สิเปิดวงบ่
เออ
แม่นบ่
แม่น โอ้ย อีกเดือนกว่า จั่งมาลุ้นว่าเพิ่นสิไปตั้งเวทีอยู่วงใดเท่านั้นล่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ซอยจุเนี่ยนะครับ แจ่วแข็งๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้น้ำปานะบ่กินนะครับ เหล้าบ่กิน กินแต่เนื้อนะครับ มันขัดกันตั๊วนะครับ เหล้าก็แนวส่วนมากบ่ค่อยกินนะครับ ก็เอาแนวแก้คาวบ่มี เอาแต่เนื้อก็ได้ จั่งไปกินน้ำรองนำก้นนะครับ บรรยากาศนี้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศในช่องเสี่ยอ๊อกสายฮา สวัสดีครับพี่น้อง มากินซอยจุนำกันนะครับ อยู่ที่หนองบัวลำภูนะครับ ฝนตกดีนะครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกดีดีดอกนะครับ นี่เพิ่นกำลังปาดเนื้ออยู่นะครับพี่น้อง ซื้อมาครึ่งโลนะครับ คักๆ นี่ มากินนำกันเด้อนะครับพี่น้อง คลิปก็สิบ่ค่อยได้ลงนะครับพี่น้อง มันทันได้ออกการออกงานนะครับ เดี๋ยวออกการออกงานก็สิลงคลิปรัวๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ นี่ ซอยจุนำกัน คิดฮอดทีมงานเก่าเด้ เห็นจั่งซี้เนาะ มากิน ว่าสิเป็นพ่อทุน พ่อทุนสายจวด นี่พ่อโทรเล่นนำกันซุมื้อดอกว่า พ่อทุนเนาะ กินพี่น้องเบิ่ง
พ่อหัดผู้หนึ่ง
พ่อหัด นี่พ่อหัดเราเบิ่งติดตามคลิปเสี่ยอ๊อกอยู่เรื่อยเด้อ
คิดฮอดเราอยู่
แม่น พ่อหัดว่าบ่มีการมีงานมาซอยพ่อในเด้อลูกโอเคเลยครับพ่อนะครับ นี่ ตั้งเวทีช่วยพ่อหัดนะครับยังบ่มีการมีงานลำ ของทีมงานหนึ่งลุงที่ว่า นะครับก็ไปซอยพ่อหัดนะครับพี่น้อง ตาบ่มีดีเนาะ
บ่
เนี่ยมันแรงแล้วมันบ่แม่นเนี่ย
เป็นเนื้อเล็กน้อย แม่น
แต่เช้าเคียงในก็เบิดแล้วส่วนมากร้านลาบเพิ่นจะมาซื้อไป ร้านลาบเนี่ยร้านนั่นเนี่ย นะครับเนี่ย เพิ่นจะมาซื้อไปเฮ็ด ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็เจ้าซื้อ นะครับ อันนี้ของเสริมดอกนะ แก้วบอง นะครับ อันนี้ก็อาหาร ทั่วดินนะครับพี่น้องมามามา จวดน้ำกัน นะครับ เฉียงแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง
เขียงแต่ง
เฉียงจัง <laughs> เสียง ปูตีกวางแรงแล้วบรรยากาศ นะครับบรรยากาศดีดี นะครับทางผุนแม่นั่นหนองบัวนะครับพี่น้อง หนองบัวฝักบัวหลายหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆพอนะครับพี่น้องพอได้ลงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ให้ช่องเสี่ยอ๊อกนะครับ รายได้กับเขาแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องบ่ถิ่มบ่ปะ นะครับแม่นไปอยู่ไส นะครับเพิ่นก็ฮักคือเก่านะครับพี่น้องครับ ไปไสไปนั่นไปพี่เพิ่นก็ฮักคือเก่านะครับพี่น้องครับฝากไว้นำเด้อนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำเนี่ยนะครับ จังมาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างไรนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องเสี่ยอ๊อกสายฮานะครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จังมาพบปะกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ